โอ้โหเสียงคนอู้จังสิแหมจังสิอืมมันสดเอาหน้าโอ้โหตำมะม่วงแซ่บๆ น้ำตาลทรายแดง ผงนัว ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา ซัวๆเข้านำกันค่ะ ใส่มะม่วงลงไปค่ะ มะม่วงที่สับแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ซัวๆลงไปค่ะ ซัวๆใส่กุ้งแห้ง ใส่ปูเค็มลงไปค่ะ ใส่ไปสองตัวค่ะ ตัวหนึ่ง ซัวๆลงไป อ้าวชิมค่ะ เดี๋ยวชิมกันค่ะ ใส่ถาดเก่านี่ล่ะค่ะ แซ่บๆ กินกับขนมเส้นค่ะ ขนมจีนนะคะ วางไปเลยค่ะ อันนี้เขาเฮ็ดเป็นตับมาแล้วนะคะ น่ากินบ่คะทุกคน มากินกับแมวหน่อยนะคะ แซ่บๆค่ะ จะกินส้มบกม่วง นี่ค่ะ แซ่บๆค่ะ มากินน้ำแมวหน่อยนะคะ แซ่บมาก เนี่ยแซ่บแซ่บเดี๋ยวแมวหน่อยสิกินให้กินก่อนนะคะ แมวหน่อยสิกินให้เมืองก่อนว่ามันสิแซ่บสินัวปานใด เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นก่อนหั่นก่อน อืม โอ้ยเยิ้มเยิ้มเลยค่ะ เยิ้มหลายเยิ้มแน่ ตำส้มหมกม่วงนะคะตำส้มหมกม่วง คงสิเผ็ดหนาดูเลยเพราะว่าแววหน่อยใส่พริกหลายอ่ะ โอ้ย เนี่ย เยิ้มคักเยิ้มแน่ทุกคนเยิ้มเยิ้ม อืม เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมสองนิ้วเลย มากินน้ำกันนะคะกินกับขนมเส้นขนมจีน สามรสเลย เปรี้ยวหวาน รสกลมกล่อม แซ่บหลายแซ่บนัว เอาใส่กุ้งความกุ้งแห้ง เห็นบ่นี่กุ้งแห้งแซ่บแซ่บเนี่ยแซ่บแซ่บกุ้งแห้งเด้นี่ อืมอืมน้อย อืม มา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  อืม อืมแซ่บคักแซ่บแน่มึงเด้ทุกคน มึงเด้อมึงหนาแววหน่อยเด้อว่าสิแซ่บปานใด ฮะ อืม อืม ลูกกระถาอยากกินแล้ว เหรอเดี๋ยวลูกเดี๋ยวกินเดี๋ยวลูกเด้อแป๊บแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ อ๋อโอ้ยหมาหน่อยเฮาแล้ว แซ่บ มาเด้ออ้าย พี่น้องทุกคนค่ะมากินน้ำแควหน่อยเด้อ พี่ป้านะอาทุกคน เพื่อนญาติพี่น้อง แซ่บมาก แววหน่อยตำเองเด้อนี่ แซ่บหลายแซ่บแน่ อืมคำเบอเริ่มเลยนี่เห็นบ่นี่ แซ่บ ลูกสาวลูกสาวน้ำไหลมาลูกสาวมามั่งมามั่งมามึงมึงหนาลูกสาว ลูกสาวข่อยเอาเอาค่ะเอาไหนตรงไหนอยู่ไหนลูกคุณนะบสิเมืองหนา ไหนลูกแม่ไหนลูก อ่าแม่ป้อนแม่ป้อน นางกินใต้ต้นไอ้ บกฮุงบกฮุงหรือบกกอนะคะเอาเต้นขนมจีนบ่ เป็นอยากไหม เอา อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้ผู้ชมมึงดูแซ่บวะ แซ่บอีหลีหรือแซ่บอีหลอ <laughs> มือคนละ แซ่บ ลูกสายสองคนมาบ่นี่ แซ่บแซ่บ แซ่บเลย อืม มันเป็นน้ำเกลือหน่อยค่ะทุกคน ใส่ช้อนเปล่า ป๊อปคอร์นมากินกับแม่ลูก เยี่ยมค่ะเยี่ยมแน่ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่แซ่บแซ่บ ขนมจีนนี่เป็นตับเลยเขาให้หมุนมาให้แซ่บคักแซ่บแน่ ไม่ได้แกล้งนี่นี่แซ่บอีหลี ลูกค้าเพิ่นมาถามกินงาน ส่งไปทางเพจเลยค่ะ ตอนนี้ลูกสาวหม่ำคนเดียวแล้วนะคะทุกคน ลูกชายลูกชายไม่กล้ามากินนะตอนนี้กำลังเลี้ยงของช่วยนะคะเพราะที่บ้านขายของนะคะแล้วก็ น้องๆเขาอายกล้องค่ะสองพี่น้องผู้ชาย เผ็ดวุวะวุวะแล้ว กินน้ำแน่เห็นว่าก็ได้แต่แสบตะนัวอุบาท ลูกสาวอะกินอัน กินอยู่ผู้เดียวไหม โอ้ยนมจีนเบิดเหรอตัวไหนสี่ต้นหรือหาต้น อืม อืมขนมจีนมีอีกค่ะ แซ่บๆ กินด้วยกันอร่อยแซ่บๆนัวๆ มากินด้วยกันนะคะทุกคน อืม แซ่บคักแซ่บนะ แซ่บหลายหลาย เอามาไก่ๆซุ้มไก่ๆเลยค่ะ โอ้โหเสียงคนอู้จังสิแม่ จังสิอืมมันสดเอาง่ามมัน ไม่รู้ว่ากล้องสิจับเสียงได้บ่เสียงขูดจะแกบมันนะ ไหนแม่กินน้ำแน่
ฮะ
ลูกสาวคนเดียวของบ้านนะคะทุกคน อู้หู อู้ อู้
อะไร
น้ำ น้ำอันนี้ ตำมะม่วง
อู้ อู้
มากินกับแววหน่อยเด้อทุกคนเด้อแซ่บๆอ่ะ อืมอร่อยมาก ขนาดมันอยู่เนาะ แต่เผ็ดอยู่เพราะว่าแววหน่อยเนี่ยตำเผ็ดอยู่นะคะ อืม แซ่บ เผ็ดหลายค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ อืม อืม แซ่บแซ่บ แซ่บมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแววน้อยขอลาไปก่อนนะคะกับเมนูตำมะม่วงสดใส่ขนมเส้นหรือว่าขนมจีนนั่นเองค่ะเดี๋ยวแววน้อยขอตัวไปกินแซ่บๆก่อนนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะคะขอกำลังใจด้วยค่ะบ๊ายบาย